Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี VTEC เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันแปด โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพไปสวยขับดีสุดๆเลยค่ะ แม็กลายสวยเลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ส่งเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ มีที่วางสัมภาระสองช่องอีกต่างหากค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆ ได้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ